สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอล by บอลเด่นนะครับ วันนี้ผมมีทีเด็ดวิเคราะห์บอลมาแนะนำเพื่อนๆวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ วันนี้มีทีเด็ดประมาณ สี่ คู่เริ่มต้นคู่แรกที่ด้วยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตีสองนะครับ วันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมพบกับบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เลทเปิดมาอยู่ประมาณ หนึ่ง ลูกนะครับ สูงต่ำอยู่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ราคาไหลขึ้นด้วยไปเป็น สอง ลูกครึ่ง เป็นเวสต์แฮมนะครับ วันนี้จะเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธสถิติตารางคะแนนอยู่อันดับ สิบสี่ มี สิบเอ็ด แต้มนะครับ สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หก ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธอยู่อันดับ สิบสาม มี สิบสาม แต้มนะครับ เหนือกว่า สอง แต้มเนาะ บอร์นมัธเล่นมา สิบเอ็ด นัดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ ถ้าเป็นเกมเยือนนี่ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง จาก ห้า เกมนะครับ ภาพรวมต้องบอกว่า สิบ นัดหลังสุดเวสต์แฮมเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สาม ครั้ง แล้วก็เสมอ สาม ครั้งเท่านั้นเองนะครับ แพ้ไป สี่ ครั้งเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลคัพเฟลลี่ เวสต์แฮมเล่นในบ้านของตัวเองแพ้บอร์นมัธมา สาม ประตูต่อห้า วันนั้นเลทเปิดต่อบอร์นมัธอยู่ปอนะครับ ก็เกมล่าสุดแพ้มาแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่นับในช่วงที่เป็น International Cup Friendly เกมล่าสุดเวสต์แฮมก็เล่นในบ้านเอาชนะบอร์นมัธมา สี่ศูนย์ เลยนะครับ เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ เวสต์แฮมเกมล่าสุดไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้มา หนึ่งศูนย์ แบบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนแซมตัน วันนี้กลับมาเล่นในบ้านที่ผลงานในบ้านกำลังแข็งแกร่งนะครับ ห้า เกมไม่แพ้ใครเลยเกมล่าสุด ชนะอันเดอร์เลชมา สองหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีก ในขณะเดียวกันทีมเยือนบอร์นมัธเกมล่าสุดเพิ่งเล่นในบ้านแพ้เซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เหมือนจะดูช็อตๆไปเหมือนกัน เล่นดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีแต่ว่าจบไม่คมเอง แล้ววันนี้จะต้องมาเล่นเกมเยือนด้วยนะครับ เกมเยือน สาม เกมบอร์นมัธก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ชนะฟอเรสต์ สามสอง เสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอฟูแล่ม สองสอง วันนี้มาเจอเวสต์แฮมที่สถิติในบ้านยอดเยี่ยม ก็เดี๋ยวเรามาพิจารณากันในช่วง line up นะครับ วันนี้เวสต์แฮมจะอยู่ในแผน สี่สี่สอง ใช้เป็นฟาเบนสกี้ผู้รักษาประตูเล่นคู่กับเคเรอร์กับซูมานะครับ เซนเตอร์ สอง คน แบ็กซ้ายใช้เป็นเครสเวล แบ็กขวาใช้เป็นจอห์นสัน แนวรับอีก สอง คนจะเป็นซูเชกแล้วก็ดีแคนไลส์ ปีกซ้ายใช้เป็นฟอร์นาว ปีกขวาคือดาวเนสนะครับ กองหน้า สอง คนใช้สคามักกาเล่นคู่กับเจอรัร์ดโบเว่น ในขณะเดียวกันทีมเยือนบอร์นมัธจะมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นเนโต้นะครับ เซนเตอร์ สาม คนจะมีสมิธ เมม อ่า เมมแฮม แล้วก็เซเนซี่นะครับ แบ็คขวาทาวเนีย แบ็คซ้ายเฟเดริก มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คนคือเดอร์มาเล่นคู่กับคุก หน้าเป้าใช้เป็นโซลันเก้ คริสทิสตี้ แล้วก็บิลลิงนะครับ วันนี้เวสต์แฮมจะยังไม่มีลูคัสปาเกต้าที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ในขณะเดียวกันทีมเยือนยังไม่มีลอยเคลลี่นะครับ วันนี้ฮูสกอร์ให้เวสต์แฮมเอาชนะบอร์นมัธมา สอง ประตูต่อศูนย์ เช่นเดียวกับผมเลยนะครับ ผมมองว่าวันนี้ผลต่างประตูได้เสียเวสต์แฮมเหนือกว่า เกมล่าสุดต้องบอกว่าถ้าในบ้านเนี่ย เวสต์แฮม สถิติดูดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกมล่าสุดก็จะมีแค่แพ้ลิเวอร์พูลเกมเดียวในเกมเยือนก็ไม่น่าแปลกอะไรในขณะเดียวกันบอร์นมัธ เกมล่าสุดในบ้านเพิ่งแพ้เซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้มาเล่นเกมเยือน อย่างน้อยลุ้นให้เวสต์แฮมเอาชนะ หนึ่งศูนย์ เลทต่อ หนึ่ง ลูก ให้เชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดเชียร์ได้ครับ คู่ที่สองเซเรียอาอิตาลีเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เครโมเนเซ่จะพบกับซามโดเรีย เปิดมาวันนี้เจ้าบ้านเครโมเนเซ่ต่อซามโดเรียปอนะครับ สูงต่ำอยู่ประมาณ สอง ลูกครึ่ง ทั้งสองทีมเป็นทีมท้ายตารางทั้งคู่นะครับ ซามโดเรียทีมเยือนอยู่อันดับ ยี่สิบ เล่นมา สิบ นัดมีแค่ สาม แต้มเองนะครับ ไม่ชนะเลยเสมอ สาม แพ้ เจ็ด ในขณะเดียวกันเคโมเนเซ่เจ้าบ้านอยู่อันดับ สิบเก้า มี สี่ แต้ม เล่น สิบ นัดไม่ชนะเหมือนกันนะครับ เสมอ สี่ แพ้ หก ถ้าเป็นสถิติในบ้านนี่คือเสมอแค่ครั้งเดียวนะครับ แพ้ สาม เคยเจอกันครั้งเดียวในปี สองพันสิบเจ็ด วันนั้นซามโดเรียบุกมาชนะเคโมเนเซ่ สามศูนย์ นะครับ เลทเอเชียที่แคปต่ออยู่ ลูกครึ่งครบสองก็ทำเงินได้สำหรับซามโดเรีย ทั้งสองทีมมีผลงานไม่ดีกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเกมเหย้า เคโมเนเซ่เพิ่งเล่นในบ้านเจอโมเดนาเสมอมา สองสอง นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนสเปเซียเสมอ สองสอง เหมือนกัน ในขณะเดียวกันซามโดเรียถ้าเล่นเกมเยือนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ไปทางแพ้นะครับ แต่ว่าเอเชียนแคปก็ทำเงินได้ สี่ จาก สิบ ครั้ง ส่วนทีมเจ้าบ้านเคโมเนเซ่ สิบ ครั้งนี่ทำเงินได้ ห้า ครั้งนะครับ ผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านได้เปรียบนะครับ line up ออกมา เคโมเนเซ่จะอยู่ในแผน สี่สองสามหนึ่ง มีตัวสำคัญเลยก็คือผู้รักษาประตูอย่างคาเนเซชีนะครับ แบ็คขวาเซนิโคล่ารวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับอย่างคาสเทเนตินะครับ ในขณะเดียวกันทีมเยือนซามโดเรียมี ผู้รักษาประตูอย่างโอเดโรที่ฟอร์มกำลัง กลางๆนะครับ ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็เกิน หกจุด หก ขึ้นมาแล้วมีมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนหนึ่งคือซาบิรี รวมไปถึงจูริซิกปีกซ้ายนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าลูกกลางอากาศและการเลี้ยงบอลทีมเยือนซามโดเรียจะดีกว่า แต่ว่าการจบสกอร์และการแท็กเกิล เครโมเนเซ่จะเหนือกว่านะครับ วันนี้ฮูสกอร์ให้เคโมเนเซ่เฉือนชนะซามโดเรีย สองหนึ่ง ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับผมเลยวันนี้ผมมองว่าทีมในบ้านได้เปรียบ เลทเปิดมาต่อปอยังไงก็ต้องขออนุญาตเชียร์เคโมเนเซ่ในบ้านเชียร์ได้ครับเลทต่อปอครับ คู่ที่ สาม วันนี้เราอยู่ที่บอลออสเวนคันเวลาเที่ยงคืน สิบ นาทีนะครับ วันนี้ ไอ เอฟ เค โกเดบอกจะพบกับ เอ ไอ เค โซนา เลทเปิดมาเป็นโซนามาต่อโกเดบอกถึงบ้านราคาปอนะครับ สูงต่ำอยู่ประมาณ สอง ลูกครึ่ง ในลีกโกเดบอกเจ้าบ้านอยู่อันดับ แปด เล่นมา ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ สิบสอง สถิติเกมเย่า สิบสาม นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สี่ นะครับ ส่วนโซนาทีมเยือนอยู่อันดับที่ ห้า เลย มี สี่สิบเจ็ด แต้มเล่นมา ยี่สิบเจ็ด เกม ชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ หก สถิติเกมเยือน สิบสาม นัด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับ ผมว่าเย่าเยือนโกเดบอกกับโซนาสถิติมาไฟกันแล้วเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าโกเดบอกเป็นทีมที่ไม่ค่อยเอาชนะ อ่าโซนาสักเท่าไหร่ สิบ นัด ชนะแค่ สาม ครั้ง เท่านั้นเอง แล้วก็เอเชียนแคปทำเงินได้ สาม ครั้งเหมือนกันนะครับ บอลส่วนใหญ่อยู่ในบอล under นะครับคู่นี้และเป็นบอลบ้านใครบ้านมันด้วย เกมล่าสุดโกเดบอกเพิ่งบุกไปแพ้กับ ดิกฟอร์ส ไอ เอฟ มา สามหนึ่ง นะครับ ทำให้ภาพรวมต้องบอกว่า ห้า เกมหลังสุด ชนะแค่เกมเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมบอลส่วนใหญ่อยู่ในแดนโอเวอร์นะครับสำหรับโกเดบอก ส่วนทีมเยือนเกมล่าสุดเพิ่งเล่นในบ้านแพ้ฮักเคนมา หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็สถิติ สิบ นัดหลังสุดนี่ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม นะครับ สถิติเกมเยือน ไปชนะเยอร์กาเด้นมาแล้วด้วยเมื่อเดือนตุลาคมวันที่ สิบหก ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง วันนี้ผมชอบทีมเยือนมากกว่านะครับ โซน่าตั้งใจเชียร์ ผมว่าแนวโน้มแรงจูงใจเหนือกว่าโกเดบอกให้เชียร์โซน่าต่อปอเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายคู่ที่ สี่ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าซัสโซโลจะพบ กับเวโรนานะครับ เป็นเจ้าบ้านซัสโซโลมาต่อเวโรนาอยู่ครึ่งลูก สูงต่ำอยู่ประมาณ สอง ลูกครึ่งครบสามนะครับ ซัสโซโลอยู่อันดับ สิบ วันนี้มี สิบสอง แต้ม สิบ นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ ในบ้าน ห้า เกม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ทีมเยือนเวโรนามีแค่ ห้า แต้มเองนะครับ อยู่อันดับ สิบแปด สิบ นัดเนี่ยชนะเกมเดียว เสมอ สอง แพ้ เจ็ด เยือน ห้า เกมไม่ชนะเลยนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม สิบ นัดหลังสุดเย่าเยือนต้องบอกว่าซัสโซโลมีสถิติที่ดีกว่าเวโรนาชัดเจนนะครับ สิบ นัดชนะไปทั้งสิ้น หก ครั้งเสมอ สอง แพ้ สอง ทำเงินได้ทั้งหมด หก ครั้งเหมือนกัน มีเกมล่าสุดซัสโซโลเล่นในบ้านแพ้กับเวโรนามา สอง ประตูต่อสี่ วันนั้นเลซัสโซโลต่อปอก็ จุกไปนะครับ ซัสโซโลเกมล่าสุด เพิ่งบุกไปแพ้อตาลันต้ามา สองหนึ่ง นะครับ ทำให้แพ้มา สอง นัดติดแล้ว ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้อินเตอร์ สกอร์เดียวกันเลย สิบ นัดนี่ทำเงินได้ สี่ ครั้งนะครับสำหรับซัสซาโล ก็ยังต้องบอกว่าในบ้านยังไว้ใจได้อยู่ส่วนเวโรนา ห้า เกมติดแล้วนะครับที่ไม่ชนะใครเลยและทำเงินไม่ได้ด้วย แล้วเป็น สาม เกมรวดที่แพ้แล้วอยู่ในแดนโอเวอร์นะครับ ไม่ สิบ นัดหลังสุดจากเวโรนาเนี่ยชนะแค่หนเดียวเองนะครับเสมอ สอง ที่เหลือแพ้รวดเลย ส่วนเอเชียนี่ครับ ซัสซูโลจะอยู่ในแผน สี่ สาม สาม มี มิดฟิลด์ตัวรับอย่างเออมีมีเซนเตอร์อย่างเอริกนะครับที่ฟอร์มดีเลย แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางอีกคนหนึ่งทางด้านขวานะครับแฟรตเทซี่ รวมไปถึงดิอังเดรแล้วก็โรเลียนนะครับโรเลนเต้นะครับที่เล่นปีกขวากับปีกซ้ายที่ผลงานดีเนาะส่วนทีมเยือนเวโรนาจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง เขาใช้เป็นบอนติโปซึ่งฟอร์มก็ใช้ได้ หกจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ดี้มิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเล่นคู่กับอองรีที่มีเรตติ้งค่อนข้างสูงจากค่าเฉลี่ยในทีมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าซาซูโรมาดีกว่านะครับในบ้านด้วยเรตติ้งเรตดีกว่าช็อต per game การทำประตูแล้วก็การเลี้ยงบอลจะเหนือกว่าทีมเยือนนะครับทีมเยือนมีตัวเจ็บเยอะนะครับยังต้องค่อยๆพัฒนาทีมต่อไปส่วนเจ้าบ้านวันนี้ซาซูโรไม่มีแค่มาโคเฟอร์รารี่คนเดียวที่เจ็บ ที่โดนโทษแบนนะครับ วันนี้ฮูสกอร์ให้ซาซูโรชนะ สองหนึ่ง เช่นเดียวกับผมเลยผมมองว่าในบ้านได้เปรียบนะครับซาซูโรเลทเปิดมาต่อ ครึ่งลูกให้เชียร์เจ้าบ้านซาซูโรเชียร์ได้ครับ วันนี้สี่คู่เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้บอลน้อยเนาะ ให้คู่แรกเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลทต่อหนึ่งลูกเชียร์ได้ครับ คู่ที่สองเจ้าบ้านเหมือนกันเคโมเนเซ่เลทต่อปอครับคู่ที่สามทีมเยือนโซน่าเลทต่อปอครับและคู่สุดท้ายเป็นทีเด็ดประจำวันนี้เซราอิตาลีซัสโซโลในบ้านให้ต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ เป็นไงกันบ้างนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเลยวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ